สวัสดีครับ ในหัวข้อ ห้าจุดแปด นะครับ เราจะศึกษากฎของแอมแปร์ กฎของแอมแปร์จะศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างกระแส I กับสนามแม่เหล็ก B กฎของแอมแปร์ใช้ได้ในกรณีสมมาตร และก็สนามแม่เหล็กมีค่าสม่ำเสมอเท่านั้น โดยกฎของแอมแปร์เขียนในรูปของ closed integral ได้เป็น B ds มีค่าเท่ากับ มิวศูนย์ I E N C I E N C ตัวนี้ก็คือเป็นกระแสในวงปิดหรือว่า enclosed นะครับ กระแส enclosed คือผลรวมทางพีชคณิตของกระแสในวงปิด ตัวอย่างเช่น ให้เส้นลวดทุกเส้นมีกระแส สอง แอมแปร์ ให้หาว่าอินทิเกรตของ B ds รอบวงปิดที่ หนึ่ง และวงปิดที่ สอง มีค่าเท่าใด ในรูปแสดงถึงเส้นลวด เช่น จุดที่ผมชี้คือเส้นลวดที่มีกระแสในทิศพุ่งเข้า ส่วนเส้นลวดที่มีเครื่องหมายจุด หมายถึงลวดที่มีกระแสทิศพุ่งออก เราจะเห็นได้ว่าวงปิดที่ หนึ่ง มีกระแสพุ่งเข้า สอง แอมแปร์ และมีกระแสพุ่งออก สี่ แอมแปร์ ดังนั้นในวงปิดที่ หนึ่ง อินทิเกรตรอบวงปิด B ds จึงมีค่าเท่ากับ มิวศูนย์ คูณด้วยค่ากระแส กระแสในวงปิด ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากระแสในวงปิดมีค่าเท่ากับ สอง แอมป์ ดังนั้นเราจะได้คำตอบเป็น สอง มิวศูนย์ ส่วนวงปิดที่ สอง ลวดยาวมีกระแส วิ่งเข้าสู่กระดาษ สี่ แอมป์ และวิ่งออกจากกระดาษ สี่ แอมป์ กระแสรวมทางพีชคณิตเลยมีค่าเป็น ศูนย์ ดังนั้นในวงปิดที่ สอง ค่าอินทิเกรตของ b ds จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ในตัวอย่างที่ สอง เราจะใช้กฎของแอมแปร์หาค่าสนามแม่เหล็กของเส้นลวดตรงยาวอนันต์ โดยให้วงปิดแอมแปร์ R เล็กมีค่ามากกว่า R ใหญ่ และวงปิดแอมแปร์ R เล็กมีค่าน้อยกว่า R ใหญ่ เมื่อ R ใหญ่คือรัศมีของขดลวด ในกรณีแรกเพื่อความง่ายเรามาศึกษากรณีที่ R เล็กมีค่ามากกว่า R ใหญ่ เราสามารถสร้างวงปิด R เล็กได้ในลักษณะดังรูป ที่วงปิด R เล็กนี้กระแสในเส้นลวดทั้งหมดอยู่ภายในวงปิด ดังนั้นเราสามารถเขียนรูปแบบ closed integral ได้เป็น b คูณ สอง พาย r เล็ก มีค่าเท่ากับ มิวศูนย์ คูณด้วยค่า i เมื่อ i คือกระแสในเส้นลวด เราสามารถย้ายข้างหาสนามแม่เหล็ก B ได้เป็น B เท่ากับ มิวศูนย์ i ส่วนด้วย สอง พาย r เล็ก เมื่อ r เล็กคือระยะจากเส้นลวดจนถึงจุดที่เราสนใจ กรณีที่ r เล็กมีค่าน้อยกว่า r ใหญ่ เราเขียน วงปิดได้ในลักษณะดังนี้ จะสังเกตได้ว่าภายในวงปิดนี้ ค่ากระแสไม่ใช่กระแสทั้งหมด เราจึงต้องหากระแสภายในวงปิด เราสามารถหากระแสภายในวงปิด ได้โดยการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ดังนี้ I enclose ส่วนกระแสทั้งหมดมีค่าเท่ากับ pi r เล็กกำลังสอง ส่วน pi r ใหญ่กำลังสอง ย้ายข้างเราจะได้กระแสในวงปิดมีค่าเท่ากับ r เล็กกำลังสองหาร r ใหญ่กำลังสองคูณด้วยค่า i จากสมการแอมแปร์เราจะได้ค่าอินทิเกรตเป็น b คูณสอง พาย r เล็กเท่ากับมิวศูนย์คูณ r เล็กกำลังสองหาร r ใหญ่กำลังสองคูณด้วยค่า i ย้ายข้างสมการหาค่า b จะได้ b เท่ากับมิวศูนย์ i r เล็กส่วนสองพาย r ใหญ่กำลังสอง
อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คือการใช้กฎของแอมแปร์ในการหาสนามแม่เหล็กของขดลวดโซลินอยด์ในรูปนะครับเป็นลักษณะของขดลวดโซลินอยด์โดยขดลวดโซลินอยด์ก็คือขดลวดที่พันกันเป็นวงกลม ตัวภายในขดลวดโซลินอยด์สามารถสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมาได้ โดยลักษณะของสนามแม่เหล็กในขดลวดโซลินอยด์จะมีลักษณะดังนี้ โดยที่สนามแม่เหล็ก B ในขดลวดโซลินอยด์เนี่ยจะเป็นไปตามกฎมือขวา ก็คือเราดูว่ากระแส I ผ่านขดลวดโซลินอยด์ทางด้านไหนนะครับ เราเอาหัวแม่โป้งชี้รอบกระแสนะครับ แล้วก็ตัวปลายนิ้วของเราจะเป็นตัว B ก็คือเป็นสนามแม่เหล็ก ถ้าเรามาดูภาพตัดขวางของขดลวดโซลินอยด์ก็จะมีลักษณะดังรูปซ้ายนะครับ ในการหาสนามแม่เหล็กภายในขดลวดโซลินอยด์โดยใช้กฎของแอมแปร์ เราจะสร้างวงปิดแอมแปร์ โดยผมจะสร้างวงปิดลักษณะสี่เหลี่ยมดังรูป mark ตำแหน่งเป็น A B C D จากวงปิดนี้นะครับ เรามาดูกฎของแอมแปร์ ซึ่งก็คืออินทิเกรตรอบวงปิดของ b ds จะมีค่าเท่ากับ มิวศูนย์ I enclose ทีนี้ b ds ก็คือรอบ A B C D แบ่งออกได้เป็น สี่ ส่วนดังนี้ ส่วนแรกก็คืออินทิเกรตจาก A ถึง B ของ B ds หนึ่ง บวกอินทิเกรตของ B ถึง C ของ B ds สอง บวกอินทิเกรตจาก C ไปถึง D ของ B ds สาม บวกอินทิเกรต D ไปถึง A ของ B ds สี่ เมื่อเราพิจารณาส่วน บี ซี และส่วน dA ซึ่งจะเห็นได้ว่า ds กับ b ตั้งฉากกัน เราจึงได้ว่าอินทิเกรตของ b ds ในทั้งสองส่วนนี้จะเป็นศูนย์ ส่วนในกรณี ซี ดี ซึ่งเป็นกรณีที่อยู่ภายนอกไม่มีสนามแม่เหล็ก ดังนั้นกรณีนี้ค่า b เป็นศูนย์ อินทิเกรต b ds จึงมีค่าเป็นศูนย์เช่นกัน เราจึงได้ว่าอินทิเกรตของ b ds จะมีอยู่ในช่วง เอ บี เท่านั้น ต่อมาเรามาหากระแสที่อยู่ในวงปิด เราให้ระยะในช่วง เอ บี มีค่าเท่ากับระยะ h เรานิยามจำนวนรอบต่อหนึ่งหน่วยความยาวในรูปของค่า n และ h คือความยาว เราจะได้ว่ากระแสภายในวงปิดมีค่าเท่ากับ I คูณด้วยค่า nh อินทิเกรต b ds มีค่าเท่ากับ มิวศูนย์ I enclose ดังนั้นจะได้สมการเป็น มิวศูนย์ I nh ทางด้านซ้าย อินทิเกรตของ b ds ซึ่งอยู่ในช่วง เอ บี มีค่าเป็น b คูณกับความยาว h เมื่อเราตัด h ไป เราจะได้สมการ b มีค่าเป็น มิวศูนย์ ni จึงสรุปได้ว่าในขดลวดโซลีนอยด์สนามแม่เหล็กมีค่าเท่ากับ มิวศูนย์ ni เมื่อ n คือจำนวนรอบต่อหนึ่งหน่วยความยาว
ตัวอย่างที่สามนะครับ เป็นตัวอย่างการใช้กฎของแอมแปร์ในการหาสนามแม่เหล็กของทอรอยด์ ทั้งรูปทางด้านซ้ายนะครับ เป็นรูปของทอรอยด์ แล้วก็ทางด้านขวานะครับ เป็นรูปวาดของทอรอยด์นะครับ โดยทอรอยด์เนี่ยจะมีลักษณะก็คือมีขดลวดพันเป็นวงกลม ทีนี้สนามแม่เหล็กของทอรอยด์เนี่ยจะมีสนามแม่เหล็กเฉพาะภายในบริเวณวงกลมเท่านั้นก็คือในบริเวณนี้เท่านั้นนะครับ โดยสนามแม่เหล็กภายนอกเนี่ยจะมีค่าเป็นศูนย์ โดยทิศของสนามแม่เหล็กก็เป็นไปตามกฎมือขวา ก็คือเราอาจจะใช้ตัวหัวแม่โป้งของเรานะครับ ในชี้ไปในทิศของกระแสแล้วก็นิ้วชี้ของเราเนี่ยจะชี้ไปในทิศของสนามแม่เหล็ก B เราให้รัศมีของทอรอยด์นะครับ รัศมีภายในเป็น อาร์ หนึ่ง และรัศมีภายนอกเป็น อาร์ สอง เพราะฉะนั้นเราแบ่งช่วงการพิจารณาออกเป็น สาม ช่วงก็คือที่ R น้อยกว่า อาร์ หนึ่ง R อยู่ในช่วงระหว่าง อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สอง และ R ที่มากกว่า อาร์ สอง เราพิจารณาส่วนแรกก่อนก็คือส่วนที่วงปิดแอมแปร์ R เล็กมีค่าน้อยกว่า อาร์ หนึ่ง เราวาดวงปิดแอมแปร์ R เล็ก จากวงปิดแอมแปร์นี้นะครับ เราจะเห็นว่าภายในวงปิดแอมแปร์นี้ไม่มีกระแส เพราะฉะนั้น กระแส enclosed จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ดังนั้นเราจะได้สมการก็คือ B คูณ สอง พาย R เล็ก มีค่าเท่ากับ ศูนย์ หรือ B มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นั่นเอง ถัดมาเราพิจารณาวงปิดของแอมแปร์ที่มีค่ามากกว่ารัศมีภายนอก อาร์ สอง ทำเช่นเดียวกันนะครับ คือเราสร้างวงกลมแอมแปร์ที่มีค่ามากกว่ารัศมี อาร์ สอง เราจะเห็นได้ว่า I enclosed จะรวมค่ากระแสทั้งหมด เนื่องจากจำนวนกระแสพุ่งเข้าและกระแสพุ่งออกมีค่าเท่ากัน ดังนั้นกระแสรวมจึงมีค่าเป็นศูนย์ เมื่อกระแสรวมมีค่าเป็นศูนย์จะทำให้สนามแม่เหล็กมีค่าเป็นศูนย์เช่นเดียวกับในกรณีแรก ถัดมาเราพิจารณาส่วนที่วงปิดแอมแปร์มีค่ามากกว่ารัศมีภายใน แต่น้อยกว่ารัศมีภายนอก ให้จำนวนขดลวดที่พันอยู่มีค่าเท่ากับจำนวน n รอบ และกระแสที่เข้าขดลวดมีค่าเท่ากับ I ดังนั้นกระแสภายใน เราสร้าง เราสร้างวงปิดแอมแปร์ในลักษณะดังรูป ให้ขดลวดพันทอรอยอยู่ n รอบ ดังนั้นภายในจะมีกระแสทั้งหมดเท่ากับ n คูณ I เมื่อนำมาใส่ในสมการของแอมแปร์เราจะได้ว่า B คูณกับ สอง พาย R มีค่าเท่ากับ มิวศูนย์ เอ็น ไอ เมื่อ n คือจำนวนรอบ โดย R เล็กคือรัศมีเฉลี่ยของทอรอยด์ในกรณีนี้เรารู้ว่า R เล็กมีค่าอยู่ระหว่าง อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สอง เพื่อ represent ตัวทอรอยด์นี้ เราให้รัศมีนี้เป็นรัศมีเฉลี่ย ให้มีค่าเป็น อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ส่วน สอง ดังนั้นเราจะได้สนามแม่เหล็ก B มีค่าเป็น มิวศูนย์ เอ็น ไอ ส่วน สอง พาย R เล็ก ขอบคุณครับ